เหลี่ยมทุกดอก แล้วบอกว่าน้อยใจ เหลี่ยมทุกดอก แล้วบอกว่าน้อยใจ นะสิครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะสิครับ วันนี้ทุกท่านครับก็จะมี ข่าวด่วนนะครับให้กับ เอฟ ซี ทุกคนได้รับชมกัน ประกาศประกาศเร็วนี้ จะมีการเปิดหลักฐานใหญ่ ตอกหน้าใครบางคน เร็วๆนี้ จะมีการเปิดหลักฐานเด็ด ตอกหน้า อีดำแจ๊ะ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อาชญานิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังข่าวด่วนครับข่าวด่วนเลยครับเรื่องบ่อบาดาลเรื่องบ่อน้ำมันในนิทานเรื่องนี้ครับ มีการนะครับเข้าสู่กระบวนการเสียค่าปรับแล้วนะครับ ก็ มาอัปเดตให้กับ เอฟ ซี ทุกคนได้สดับรับชมกันนะครับว่า น้องดำ น้องดำแจ๊ะในนิทานเรื่องนี้ครับได้ รับสารภาพ ว่ามีการขุดเจาะจริงแล้วก็ ยอมมอบนะครับเพื่อที่จะมีการเสียค่าปรับกัน ส่วนเจ้าที่จะลงวันวันไหนวันไหนนั้นนะครับนะผมก็ปล่อยให้เจ้าที่เขาทำงานไปแล้วกัน นะครับแต่ว่าคาดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะลงนะน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าที่จะลงนี้นะครับก็ ทราบข่าวมาประมาณนี้ประมาณนี้เราคงจะไม่เข้าไป อะไรมากมายให้เจ้าที่เขาทำงานไป นะครับ แต่นะครับมีการรับสารภาพแล้วครับว่ามีการขุดเจาะกันจริง นะครับทั้งทั้งเพื่อน นะทั้งเพื่อน ทั้งสองคนเลยนะทั้งช่างสอบช่างสอบรับสารภาพครับว่ามีการขุดเจาะจริงก็ เข้าสู่ขั้นตอนนะครับในการลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็จะมีการ ปรับ ตามความเสียหายตามความเหมาะสม นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวด่วนนะครับเป็นข่าวด่วนก็ เขาติดต่อกันเรียบร้อยแล้วครับว่าเขายอมให้อ่าให้เสียแล้วก็ต้อง ทำการ ปิดบ่อ ปิดบ่อน้ำมัน นะครับ ปิดบ่อน้ำมัน ทีนี้เอาเลยสิถ้าปิดบ่อน้ำมันแล้วจะเอาน้ำมันที่ไหนอาบเอาน้ำมันที่ไหนใช้ ทีนี้ต้องหาทางออกกันนะครับก็ต้องหาทางออกกัน นะครับก็ต้องหาทางออกนะครับบ่อนั้นก็ต้องปิดไปเหมือนบ้านพ่อพระเอก บ้านพ่อพระเอกก็ต้องปิดบ่อไปบ่อนั้นก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับบ่อนั้นก็ไม่ได้ใช้ ก็ต้องใช้น้ำจากหมู่บ้าน นะครับใช้น้ำจากหมู่บ้านไปก็ต้องเสียค่าน้ำครับเป็นรายเดือน เข้ากองทุนหมู่บ้าน <coughs> นะครับเข้ากองทุนหมู่บ้าน นะครับใครที่บ้านไหนที่ไม่ไม่ได้เจาะก็ต้องเสียค่าน้ำเข้ากองทุนหมู่บ้านไปครับนะ แต่อีนี้ชนะเจาะบาดาลไม่เสียเงินเข้าหมู่บ้านไม่ได้จริงป่ะนี่ต้องชื่นชมความดีของแค่ของโค้งนะครับที่ ทำให้มีการทำให้มันได้เข้าสู่ระบบ ทำให้มันเข้าสู่ระบบมึงก็ต้องเสีย น้ำเป็นรายเดือนให้กับให้กับหมู่บ้านนะครับนะให้กับหมู่บ้านนี่สะใจใครสิครับ <laughs> อีดำเจ๊อีดำเจ๊รับสารภาพทำไมวะ ทำไมไม่สู้ล่ะไปรับสารภาพโอ้โหเสียเชิงหมดเลยโอ้โหสาด่ากาดหน้าบ้านนะครับ โอ้โหออกตัวสวยหรูเก่งครับเก่งมากครับนะเก่ง ด่าตำรวจด่าไอ้แคะด่าไอ้โคงข้ามกำแพง สุดท้าย รับสารภาพอีกตามเคยเหมือนป่าละเมาะแปลงที่หนึ่งเป๊ะเหมือนกันเป๊ะเลย นะ เหมือนกันเป๊ะเลยครับตอนนี้ มีการรับสารภาพกันแล้วตอนนี้ครับ นะมีการรับสารภาพกันแล้วครับตอนนี้ นะครับอืมเรื่องจากนะครับนะ ก็ไปสู้ไม่ได้อะผู้รู้กฎหมายคงจะแนะนำว่าให้รับสารภาพซะอย่าไปสู้เลยเพราะเราเจาะจริงถ้าเราสู้มันก็จะเป็นคดีฟาร์ม และเรามีคดีป่าละเมาะอยู่ จริงไหมครับอ่าเรามีคดีป่าละเมาะอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ ที่ตรงนั้นนะครับมันเป็นที่ที่ อ่า ป่าสงวน นะเป็นที่ป่าสงวน คุณไปเจาะอะไรคุณก็ต้องขออนุญาตทั้งกรมทรัพย์แล้วก็ทั้ง มหสองนะครับเจ้าที่พื้นที่ที่จะต้องเจาะ นะครับก็แค่เข้าสู่ระบบก็จบแล้วประกาศประกาศรับสารภาพแล้วตายแล้วทำไมไม่เก่งเหมือนตอนที่ด่าเจ้าที่ตำรวจเหมือนโรงพัก พอพระเอกร้องเพลงอยากสิขอเจ้าได้บ่รักษาใจน้องได้บ่อีแจ๊ะคุณมาบุกบุกบุกรุกบ้านฉันคุณมาบุกรุกบ้านฉันนะชุมคุกคามฉันฉันอยู่ลูกสองคนอยากสิขอเจ้า แตกต่างไหมครับ แตกต่างไหมครับท่าน โคตรแตกต่างเลยนะดีครับนะ เพราะฉะนั้นครับทุกท่านครับวันนี้ครับคำตอบที่ได้คือรับสารภาพแล้วครับ แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการนะครับในการเข้าไปลงไปตรวจสอบ ในอาทิตย์หน้า นะครับตรวจสอบเสร็จก็จะต้องนะมีการหารือกันช่วยชาวบ้านกันนะครับนะ อันนี้ก็เป็นผลดีของ <coughs> ก็เป็นผลดีนะครับของ เป็นผลดีของ กุมารแคระกุมารโคงนะครับที่ทำให้ชาวบ้านนะครับนะ ได้หาทางออกกันในเรื่องนี้นะครับก็ต้องเชือดไก่ให้ลิงดูใช่ไหมครับ มึงมึงต้องขอบคุณกูนะที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีแท้งน้ำใหญ่ๆมีที่เก็บน้ำใหญ่ๆ มึงต้องขอบคุณกูนะไอ้แจ๊ะไม่ใช่มึงจะมาเอาความดีเข้าตัวมึงว่าเป็นอนุสรณ์ของมึงไม่ใช่นะไอ้เวร มึงต้องขอบคุณกูนะที่กู ที่ไอ้แคะไอ้โคงเนี่ยไปร้องเรียนเห็นป่ะเออที่ไปร้องเรียนเนี่ยเห็นป่ะเพื่ออะไรอ่ะเพื่อหาทางออกกับชาวบ้านเห็นไหมครับ เออ อีเหี้ยแจ๊ะแม่งเคลมผลงานครับบอกว่าเคลมผลงานครับเนี่ยต้องขอบคุณฉันนะที่ฉันไปคุยกับนายอำเภอเพื่อหาทางออกนะเพื่อให้ชุมชนนะหาทางออกให้ชุมชนจะได้มีแท้งนงแท้งน้ำอย่างน้อยขับรถผ่านไปก็จะเป็นที่ระลึกมึงต้องขอบคุณกูมึงอย่าเคลมผลงานไม่ได้ต้องเป็นผลงานของกู เข้าใจไหมอีแจ๊อีเวนทิพหยดยอดหน้าเขาให้นะอีส้นตีนมึงต้องนั่นให้กูสิมึงจะมานั่นได้ยังไงไม่ได้นะครับไอ้ซีมึงจะ เออ นะครับไม่ได้นะครับอืมนะครับ เหนื่อยใจครับรับสารภาพแล้ว รับสารภาพแล้วจ้า ไปต่อไม่ได้ผู้รู้กฎหมายให้รับสารภาพแล้ว นะทนายชุดใหญ่ ทนายคดีดังของอีดำแจ๊ะให้รับสารภาพไม่ให้สู้ สุดท้ายรับสารภาพว่าฮูจุกรูจุกรู คนเก่งแห่งบ้านสี่กอ แวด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 ใส่เจ้าที่ตำรวจ ใส่เจ้าที่กรมทรัพย์ใครเนาะผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะ สุดท้าย ก็รับสารภาพ โอ้ยไหนปากเก่งปากแจ๋วไง ทำไมต้องรับสารภาพด้วยล่ะ ฮะ ทำไมต้องไปรับสารภาพทำไมครับโอ้ตายแล้ว หัวจะปวด อยากจะร้องไห้เป็นภาษาปากีส โหยด่าปากเก่งปากแจ๋วจบด้วยรับสารภาพ โดยละม่อม นะ โอเคครับนิทานนิทานครับ